สวัสดีพี่น้อง โอ้ย โน๊ต
สวัสดี พี่หลา พี่บ้านเดินทางกลับบ้าน
เอาหวิงไปคลุมหัวไว้ทำไมอ่ะ
เหลือสองลูกเองไม่ต้องเอากลับแล้วมั้ง
อ้าว <laughs>
สองลูกเองไม่ต้องเอากลับแล้วมั้ง
เอาเหรอ ไม่ อันพี่ก็ขายลูกละ5 บาทไง
ไปเอามาเดินมาเอาตังค์10 บาท บ๊ายบายพี่ลาเดินทางปลอดภัยนะคะ
<laughs> เดินทางปลอดภัยนะโน้ตนะ
โอเคค่ะ
โน้ตขับรถไหมเนี่ย
ใช่นุชขับรถแทนปังโก
โอ้ย อ๋อป้าโกเป็นผัวโน้ตหรือเปล่า เจอกันที่บ้านพักนะลูกนะ
จ้า
รู้เรื่องค่ะ
โอเค ไปฝากไปหา ไปกินไม่ได้แล้วไปกินไม่ได้ใช่ค่ะ
ใกล้ก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
หนูไม่อันนี้หนูไม่รู้เลยอะว่าเราจะไปยังไงไง
เขาบ่ได้ฮัก
ปากเป็นอีกแล้วไปอะไรอีกแล้ว ตอนเช้าชอบปากเลอะตลอดงงมาก
เออไปทำอะไรมา
อารม ณ์เสียว่ะ ไม่รักแล้วนะ โอ้ยแม่งนอกอีนั่นก็ได้ หนุ่มเอกถึงกับเซ็ง อะไรหายหน้าเวทีโดนดึงขณะร้องเพลง ถึงกับหลุดหน้าเวทีมันยังหลุดเนาะ เห็นไหม น่าจะกระลงกระโดงกระดอนกระเด็นกระดอนหรือเปล่า นี่ล่ะจะมาหาดึงกันหน้าเวทีเฮ้ยเห็นบ่จังสิแล้ว ของเสียหายเห็นไหมทีเนี้ยตุ่มหูมันบ่แม่นคูละถือก
ดึงสามคนอยู่ตรงหัน หาเต้าหูแม่
หาตุ่มหู
คือจังมันสิหลุดย่ำเพิ่นดึงนี่ล่ะ
จับดีๆก็บ่จับหอมดีก็บ่หอม ให้ดีๆก็บ่ให้เงินน่ะมาจับมาถ่ายรูปก็ได้ว่าแต่อย่าดึงกัน
เงิน20 บาทกับตุ้มหูข้างหนึ่ง
โอ้ยก็บ่คุ้มแล้วเนาะหาเว้าตุ้มหูคู่ละพัน 4,500 เฮ็ดจั่งใดหั้น
โอ้ยบ่รู้แล้วออกเอาตัวบ่ได้ว่านี่หรอก
นี่ไงใช่ไหมนี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้บ่รุ่นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปเราเดินไปหาช่วยฝั่งนี้ เขาพยุงบ่ได้เดะเขาใส่ชุดแล้วเขาหนักทั้งหัวทั้งหยังนี่ไงมาฝั่งนี้ไงเผื่อเห็น มันธรรมดาเดะ ไคอยู่ดึงอีก ดึงอีหล่าน้อยมันสิเป็นจั่งใดบุ ต้องถาม เจ๊โฮมแล้วเนาะ โอ้ยบ่เห็นดอก หาตุ้มหูแหมอ้ายตุ้มหูเพชรตุ้มหูอั่นชุดเพชร
โอ้โห หายากเด้อ
แม่นน่าสิบ่เห็นแล้วล่ะมัน เพิ่นดึงมันมื้อเช้านี่มันน่าสิหลุดตอนเพิ่นดึง เห็นบ่เจ้ คันเห็นเก็บไว้ให้หลานเด้อ เก็บไว้ให้เด้อ ที่กะตุ้มหูชุดเพชรแหม กะประมาณนี้ล่ะ จ้า คันเห็นเอามาแลกเด้อ สิเอาทิปไปให้ทุ่มผู้ชาย <laughs> เจ๊โฮมคอนวอยที่สวยที่สุด เพราะว่าผมยาว โอ้ เจ๊โฮมเราผมยาวบ่วะ เจ๊กรนำ สั่งใหม่เลยไม่เห็นแล้ว คู่ละพันสองพัน บ่แม่นธรรมดาเด้อ คู่น้อยๆ มันว่าถึกๆ เด้อ
แล้วดูฉันตั้งสามคนพุ่น
คือว่า คือลูกระนาดนี่ไม้เคาะป๊อกป๊อกป๊อก
เจ๊สิว่า เจ๊ถึงแล้วจ้าแขนแทบลอยอยู่
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
<laughs>
พระพุทธพระประสงค์
พระสังกัจจายเยซู
โอ้ย แม่นหยังเนาะ
พระจะลงโทษอย่างหนัก
โอ้ย วางก่อนนะฟ้า
โอ้ย แม่นหยังเนาะ
ทำไม
สุบ โอ้ย มันก็ส่งยากแท้เนาะ
เนี่ย แต่ว่าก็เดินไปทางเนี้ย รังน่าจะพับหมดแล้วนะ แถวเนี้ย
จักว่าพี่ก็บ่เห็นกัน แล้วยางสวนอยู่นี่ล่ะว่าหั่น
อะไร ไม่ฟื้นเลยเหรอเนี่ย ไม่ฟื้น ของหายเนี่ย ตลก
อีหอมทำอีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่มีหายค่ะ อย่าค่ะ
หอมใช่ไหม
ไม่มีหายค่ะ ไม่มีหายค่ะ
หอมทำของหายตลอดเลยนะ ชอบทำของหายนะหอมน่ะ
ทีละไม่เฮา ไม่มีของหายค่ะ
เมื่อวาน
กันแกล้งค่ะ
เมื่อคืนไปกับใคร
ไม่มี
ไปกับเกย์หรือไปกับผู้ชาย
ไม่ได้ไปไหน
เหรอ
ไม่ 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 ไม่
ไปกับอีหลง
ไม่มีการระเบิดแสงไฟฟ้า
ไปกับอีหลงแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่
ดีกันกับอีหลงแล้วเหรอ
ไม่ดีกัน
เอาเลย แม่ไก่ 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 ชุดไอดอล ซักชุดไอดอลหน่อยนะ ซักกางเกง ใช่ค่ะ เออ รองเท้าเอาออกมาหน่อย รองเท้าคอนเสิร์ต เผื่อได้ซักนะแม่ ถ้ามันเป็นตาแห้งก็ซักเลย เดี๋ยวจะกลับไปเอาคู่อยู่บ้านมาเปลี่ยน
จัดการ พี่หอม พี่หอม กุญแจรถอยู่นี่
ตัวเองกุญแจรถหายเหรอ
ไม่รู้ว่าจะใช่ของผมหรือเปล่า
อ๋อ ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อันนี้
เออ นี่ ใช่ไหมลูก
โอ้ย
ใช่ไหม
อันนี้เป็นฮอนด้า
ฮอนด้าสกูปปี้
อันนี้ฮอนด้า
อันเดียวกันบ่ล่ะ
อันเดียวกัน ดูสิ
กำลังเมากันนะ
ดูเหรอ
มันหอบ มันหอบอีหยังล่ะสู
ไปเปิดเบิ่งก่อน
เอากุญแจรถเจ้าของก็ใช่สิจื่อบ่ได้
โอ้ เมาเนาะ
เอ้า จะไม่
ไปด้วยกัน
เออ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไป ไป ไป
เก็บเต็นท์ยังไม่เสร็จเลย เก็บเต็นท์
โอเค โน้ต โน้ตมา
อีโน้ต
โน้ตไปแทน
บอสโจ ตั้งใจมา
เอ้า
โน้ตไปแทนโน้ต
นี้กูค้างชุดอยู่นะ ดูสิ ดูเต็นท์กูด้วย
เอาให้เราไปเฮ็ด ไปเก็บเต็นท์มันสิบ่แล้ว เขาสิเอาลังขึ้นรถ
ไปนำกัน ห้าบ่แม่นของผมดิ
อุ้ย นี่ก็เป็นคนเดียวกันแล้ว ดูก็นำเป็นดามเวทีมา
ห้าบ่แม่นของผมนี่นะ
ย่า โอ้ย เป็นคนเดียวกัน ย่า เออ ก็บอกเหรอ
ถ้าเกิดบ่แม่นของผม บ่เป็นหยังเนาะ บ่มีเจ้าของ
หมดแล้วย่า อีฝ่ายเก็บของ ฝ่ายเก็บของ
ผมเอาไปแล้วมันเปิดได้ แต่ไม่ใช่ของผมล่ะ
ก็เอามาคืนไงลูก เอามาคืนครับ
ทีนี้ตาตั้งใจมาไม่เห็นบอสกับ
เห็นน้องหอมก่อน
มาต้องหาอุ๋งอิ๋ง
หอมแก้ม หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน
หอมก็จบ
ตั้งใจมาหาบอสโจกับอุ๋งอิ๋ง
เพราะว่าผมเคย
ไม่เห็นเลย
เออ
ขอร้องเพลงให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอก
ถ่ายปกตัวนี้
ที่เพลงไปไง แต่ไม่รู้จะอัดอะไรเนาะ
ไม่ต้องเจอ ไม่ต้องเจออุ๋งอิ๋งหรือบอสโจ เจอหอมก็คือเมียน้อยบอสโจแล้ว
โอ้ โอเคแล้วนะ ซอนุช ซอนุชหักเงินมึงแล้วนะอีหอม
แต่อย่างน้อยก็ได้รับยายแหลม
เออ โอเค
ยายแหลม
ไว้เจอกันรอบหน้า
ว่าไปส่งเด้อ ท่านเจ้าเป็นไผหมอลำ
ถามซอหอมด้วย
นี่ห่านครับ โอ๊ย
ไป
ปากเป็นที่หาเอ้ย
ขึ้นสิ เขาจะไปขึ้นลัง เป็นบ้าเหรอ
อดได้เหรอ
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ